รำบ่มหัวเชื้อลูกตาล
ไอ้มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
ลุด
ฮะ แล้วจ้ะ โอเคนะครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มากับพี่รุนครับแต่มากับพี่ทูลนะครับผมก็ พี่ทูลแกมาเมื่อวานแล้วนะเมื่อวานเป็นไงบ้างพี่ เมื่อวานมากี่โมง
เมื่อวานมาตั้งแต่
มามืดเนาะ
ตีสาม
ที่ประมาณนั้นนะครับผมของวันที่31นะเปิดวันแรกเลย มาถึงก็มาตีหน้าดินตรงจุด
หลังศาลหน้าศาล
หน้าศาลภูมินะครับผมเป็นไงบ้างครับผลงานของเมื่อวาน
เมื่อวานจัดไป17 หาง
17 หางนะครับ
ครับ
สำหรับปลานวลจันทร์เนาะ
ครับ
ไซส์ก็โล
ไซโลโลครึ่ง
กว่าๆนะเนาะ แต่มันไอ้บอกผมว่าโดนตัวใหญ่ไปตัวใช่ไหม
โดนตัวใหญ่
ไม่เห็นตัวพี่
ไม่เห็นตัวขาด เข้าตอกอะ
เหมือนจะเข้าตรงหน้านะนั่งคุยกับพี่ทูลเมื่อกี้นะครับผม
อาจไม่ขึ้น
ก็ส่วนมากก็จะเป็นนวลจันทร์นะครับผมแล้วก็ตะเพียนไซส์ก็ไม่ใหญ่นะประมาณเนี้ย แต่ส่วนมากจะเป็นนวลจันทร์นวลจันทร์จะตัวประมาณโลกว่าเลยนะครับผมก็ลักษณะของในการตกของพี่ทูลจะเป็นตกตะกร้อพวงนะครับผมตัวเบ็ด 2-3 ตัวนะครับผมแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมใหญ่ๆนะเนี่ยประมาณนี้ครับผม เนี่ยพี่ทูล ขอดูหน่อย เนี่ยประมาณนี้ครับผมนะแต่สำหรับผมที่ผมจะตกวันนี้ผมก็จะตกเป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิมนะครับชุดสายหวานเหมือนเดิมนะครับผมแต่ตอนนี้ปลายังไม่กินของผมเลยกินแต่ของพี่ทูลอย่างเดียวนะครับผม
อาหารเหยื่อก็เหยื่อ
ก็สำหรับเหยื่อนะเหยื่อใช้ตัวไหนบ้างทริปนี้ใช้ตัวไหนบ้าง
ใช้หัวตาลหัวลูกตาล
ลูกตาลกี่ถุงครับ
ลูกตาล1ถุง
ลูกตาล1ถุงเนาะ
รำบ่ม2
รำบ่ม2ถุง
ไอ้ขนมปังป่น
ขนมปังป่น
หนึ่งถุง
1ถุงนะครับผมก็จะประมาณ <coughs> สไตล์ประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าเป็นแม่กวงก็จะตกอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับมาตกหมายนี้นะครับผมพี่รุนจะใช้พี่ทุนจะใช้ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เป็นวันที่1มกราคมเนาะเปิดศักราชต้นปีนะครับผมก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนหมั่นๆกันแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ไปชมวิดีโอในการตกปลานะครับผมก็เป็นทริปในการซ้อมมือนะครับผมเดี๋ยวต่อ
ครับ นี่ครับ เหยื่อลูกตาล
หอมไหมพี่
หอมหอม
หอมนะนี่ เดี๋ยวผลงานของทริปนี้จะเป็นไงเดี๋ยวก็ไปติดตามชมกันนะครับผม โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่หอเปิ้ลจอมป่าวะ เอาเยอะมาเยอะมาเยอะมาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยตัวนี้ก็จะตก มาเร็ว เร็ว แฮวแกนะที่รุดเดียนกี้นะ
โอ้ยเฮ้ย
เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้
เร็วเรียบร้อย
สูตรนี้เด็ด
ของเฮายังกินปะ
<laughs>
นะ
ตัวนั้นมันตั้งใจจางเกี่ยว
เจ้ามันนี่เตะกิน
โอ้ย
เอาตัวนี้ก็ได้ จับเลย นี่ครับผม
ไซโลครับ
นี่เป็นนวลจันทร์ไซส์โลกว่าๆนะครับผม ตอนนี้พี่รุนแกได้ไปเยอะแล้วนะ <laughs> ผมมาตกนี่เพิ่งตีไปประมาณ2ไม้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวก็เปิดคลิปด้วยปลานวลจันทร์ไซส์สวยๆนะ2ตัวนะครับผม
ลูกตาลบานปลายครับแน่นอนเด็ด
แน่นอนเนาะเอาพี่ เอาก็ได้
ถ้าเยอะลากไปมันปุ่น
มันตู้ลงไปนะเอายายก็เอา ลงครับพี่ แต่พอทำมาอีลงอยู่ ถ้าเลิกงานไปนี่หมดละ
เอาเด้อเบ็ดตัว
เอาไปไว้
ดึง ดูนะ ดูนะ
โดนไง
<laughs> ยายก็บอกดึงแห้งให้ ลอยมุนแล้ว โอ้ ไฟ
<laughs> ตัวแรกของปีมาแล้วเว้ย
ให้ความ
ไอโฟนโอ้ยพี่ไอโฟนเนี่ย มาแล้วครับผมเป็น
แรก
เดี๋ยวกันอยู่นิ่มๆกันอุ้ยแหถ่ายเหี้ยนี่เห็นไหม นี่เป็นนวลจันทร์นะครับนวลจันทร์ไซส์น่าจะมีโลนิดๆนะครับผมเนี่ย ตัวแรกของปีครับผม <laughs> มาป่ามันเยอะ
ตามแล้ว
ฝากไว้ครับผมรำบ่มถล่มหมาย ว่ามันจะกินนี่ใช่ไหม ว่ามันกินได้นี่เลยอ่ะ ได้แล้ว เที่ยงนี่ชื่อด้วยกันละ
มากินตั้งแต่เบ็ดหลักน้อย
เอาอยู่ละนี่อยู่ละ อยู่เหรอ อยู่นี่ อยู่ละ ไปตะเพียน
ดูด้วย
สีว่าวไอ้เนี่ยมีอยู่ตะเพียน โอ้ใช้ใหญ่ดูตะเพียนอ่ะ ดู กล้องดูจ้ะ
น้ำกาดแล้วมันมีเวลา การมีเวลา ที่มันมามันมี10 คนอยู่นะต้อง10 คน
พี่ตากินเน่อันที่สองเลย เน่ อยู่
ไม่อยู่
ฮะ อยู่เหรอ อยู่อีก นี่กะ
กินเบาไว้เลย ตอดที่ตัว
เฮ้ย
คันแรกเลย
นี่เหรอ
ครับผม
น้องตอด
จริงเหรอ
นอกโดด
อยู่ครับ
ไซส์ใหญ่
ไม่ใหญ่มั้งอยู่ไกลเลยครับ
ปีกลางมันก็นี่ปลานิ่งด้วย
มันน่าใจ ดูไปแล้วกัน
ต้องมาตัวสูบ
อยู่
มันยอด
แล้วเหยียบเบ็ดละ
กินเบามากครับ
กินเบาขนาดเลย ใช้ดิน ใช้ใส่ตะกั่วแล้ว
ตะเพียนมั้ง
กินยังกินทิชชู่นี่
เกี่ยวไหม เกี่ยวก่อน
ไม่
ไม่เสีย
ห่างอยู่ครับ
ตะเพียนใหญ่เลยพี่ตักกันมา
ตะเพียนเหรอ
ครับ
ไซส์โล
โอ้ใช่นวลจันทร์ นี่ว่าตะเพียนเขาก็รู้ นี่ โอ้เลยเลือดติดปากกัน
ตัวที่สองมาแล้ว
โอ้ตัวนี้งามเนาะ
นี่ไง
โอ้ตัวนี้อัปเกรดไซส์มานิดนึงครับผมเพราะว่า ตัวนี้ผมตีไกลนะไกลมากตัวเนี้ย โอ้ก็ถือว่าตัวสวยนะครับนี่เห็นไหม
A few moments later.
พี่ไปกำกล้องผมก็ถ่ายแล้วนะ
นี่ครับยี่สกครับ
พี่บิดได้ผมมีจอ พี่ดูในจอให้เลย
อ๋อ
ไม่พี่ดูอีเลย
โอเค
เห็นเหรอ อุ้ย เดี๋ยว มาแล้วผมที่โซครับ
ถึงสามก็
มาถึงน่าจะสอง
สองกว่า
น่าจะมีสองกว่า ที่มันกดตะกี้กับให้ยี่สกที่มันลากที่ผมว่ามันรุนอะ
ตัวไปย้อนสายมันก็แล้วมันก็รุดอ่ะ
ที่ว่าตัวก้อนแน่ๆเลยที่มันง้างอย่างเงี้ย เวลาเดินอยู่ไหมก่อน ครับพี่ เวลามันเดินอยู่ไหมก่อน
เดิน
ต้องมี gripper เนาะ
คิปเปอร์ไอ้ยี่สูง
มีก่อนมันไม่ไปยัง
เอาอ่ะ เอา
เนี่ยผมที่ศกไซส์ประมาณมันดับไหมก่อนเป็นยังมันเป็นจุดจอเลยจิ้มจอเลยก็ได้
มุด ดับ
ขึ้นก่อน
ขึ้นจะสัมผัส
ครับนี่เป็นยี่สกประมาณ น่าจะ2 โลกว่านะครับผม นี่ลำโบมครับผมลำโบมเห็นไหมกินเมื่อกี้กินไปตัวนึงของง้างนะครับผมพอดี วัดไม่ทันนะครับง้างเลยก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม
ใช้สวยครับ
โอเค สวยไหม พี่กดที่มันเป็นบุ๋มเลย บนหัวน่ะครับเป็นหัวนะครับ เนี่ยในหัวเนี่ยสุมาเลยเนี่ยกดลงไปเลย
เอาเนี่ย
กดเลย
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กด COV มาเจอโจ๊กเกอร์เม็ดส้มนะครับ เปิดมาก็1-1กับวันเดอร์เลยนะครับ ช็อตนี้เราก็คิววันเดอร์ไปได้นะครับ แต่เราก็เจอซ้อนนะครับ เราก็ตาย จังหวะนี้ก็เห็นเพื่อนบวกอยู่นะครับ แล้วก็ ไปร้านเพื่อนหน่อยนะครับ เราเลือกตัวเลือดน้อยสุดก็คือแก๊กนะครับ แล้วเราก็คิวไปได้นะครับ เหมือนเพื่อนจะเอานะครับ เราก็เป็นผู้เสียสละให้เพื่อนนะครับ บล็อก carry ในป้อมเลยนะครับ นี่นะครับ เราเข้าให้เพื่อนก่อนเลยนะครับ
ใช่ยังครับ
เพื่อนก็ปิดป้อมให้ เราจะหัน
เดี๋ยว ปักปากเปิดเลย ทำมากัน อย่าย่อนอย่าย่อนอย่าย่อน ไม่หยุดไม่ย่อน ยอมป่ะพี่ เมา เจ้ามา มันไอ้นี่น้อยๆเยอะนี่โอ้โหตัวนี้ใหญ่เว้ย นี่ตัวขอบ
ถ่ายคลิปดีกว่า
ใช่ครับ
เอาโชว์กัน
พี่ก็
เอาโชว์
ไม่ได้ป่าเฮาเข้ามาโชว์
โอ้ย
เลย นี่ใช้สวยนะเนาะ ไอ้ ใช้สวยเว้ย โอ้ผมมาตักป่าขึ้นอย่างเดียวเลยอะ อยู่ ไหน เอาละเอาละเอาละ มีเหรอ
เปิดแล้ว เสาร์อาทิตย์อย่างเดียว มันเปิดเสาร์อาทิตย์อ่ะ จากนี้ไปเปิดเสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์
ใครเอาหกมาเลย
A few moments later.
โอเคนะครับผมทริปนี้ก็เป็นทริปที่แบบเร่งด่วนนะครับเป็นทริปซ้อมมือนะครับผมก็มาตามหาพี่ทูลนะครับเพราะว่าพี่ทูลเมื่อวานดึงไป17หางนะครับแล้วก็วันนี้ก็ผลงานวันนี้ก็โอ้10กว่าตัวเหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็ได้นวลจันทร์หลายตัวนะ 4-5 ตัว 4-5 ตัวเหมือนกันได้ยี่สกตัวหนึ่ง สุดท้ายกระชังรั่วครับเนี่ยตะเพียนยังจะออกเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตะเพียนออกได้นะเนี่ยเห็นไหม กระชังรั่วครับโอ้โหเสียดายโคตรเสียดายก็ที่นี้เป็นทริปซ้อมมือนะครับผมเดี๋ยวยังไงฝากเหยื่อ นี่ครับเหยื่อพาเพลินนะครับเหยื่อลูกตาลปลายกับ รำบ่มถล่มหมายนะครับผมมีรำหอมจอมป่วนด้วยนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวปิดทริปแบบเร่งรีบก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวปลามันจะตายขอตัวลาไปที่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ผมขอให้รูปไว้เหรอ